không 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 không

誰だ ตัก <Hey>, hey กันหมดใช่ไหมกาเมาโย ah, าีกงแกงก้อ

ที่เข้าไปสอบถามดูนะวันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับพี่น้องชาวประมงเนี่ยที่ได้วางแผนการขับินีในพื้นที่นะครับแล้วก็มีข่าวๆแจ้งมาอย่างตอนสักเตอร์ตอนสักเตอรก็ได้ไปดำเนินการจัดพิธีของพี่น้องชาวประมงให้ได้แล้วมีธารมะกินกันอย่างต้องต่อไปนะครับ okay.